อ่ะฮัลโหลครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากจะรู้ว่าผมเล่นน่ะ เชิงจริงหรือเปล่า แล้วก็รอจังหวะเหมือนเขาพูดหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะให้ทุกคนดูว่าผมเล่นเชิงหรือเปล่า หรือเล่นรอจังหวะไหมเชิงไหมอะไรไหม ถ้าใครเล่นสายไฮไลท์นะครับ ผมเล่นไฮไลท์นะ แล้วใครคิดว่าผมเชิงหรือเอ้ยรอจังหวะเขาอะไรอย่างงี้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าผมรอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าผมยิงแต่แต่ละช็อตเป็นยังไงบ้าง ถึงถึงจะดูยากอย่างนี้หน่อย แต่ผมก็น่าจะดูออกกันนะครับ พวกพวกคนที่แบบว่าตึงๆ หรือว่าพวกที่เขาเล่นกันน่าจะดูออกนะครับ ว่าผมเชิงหรือเปล่า เชิงแบบเชิงไฮไลท์ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแบบไหนนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆผมก็เล่นตามสเต็ปผมนะ อ่านี่หัวหนึ่งนะครับ อ่าโอเคครับ ผมก็ให้เกียรติเขานะ ผมก็ย่อนะ อันนี้ผมเล่นเดิมพันด้วยแหละ เขาน่าจะหัวร้อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลงกลุ่มให้ดูนะครับว่ามันมันใช่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรีเลยนะ เดี๋ยวจะรีไปถึงตอนใกล้ๆจะใกล้จะยิงเลยเลยนะครับคือแบบผมไม่เข้าใจว่า เพราะอะไรครับ ผมก็ไม่ได้หยามไม่ได้อะไรนะ เล่นเดิมพันกันนะครับเมื่อกี้ก็ ก็ได้มานะครับ โอนนะครับ โอนอยู่นะครับ อันนี้คนนี้ก็เขาก็โอนจริงนะครับ แต่ แต่แบบว่าน่าจะนัด คือคือคุยกันอีกแบบหนึ่งราคาหนึ่งแต่โอนมาอีกราคาหนึ่งนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ไม่อะไรมาก ดีกว่าไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จังหวะหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอีกนะ จังหวะงั้นเชิงไม่เชิงไม่รู้นะครับ อ่าดูจังหวะนี้อีกนะครับ เชิงไงไม่รู้นะครับ เนี่ยจังหวะนี้ก็แตกอีกนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเชิงหรือเปล่านะครับ ผมก็ให้เกียรติเขาตลอดเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะผมแตกเหมือนกันนะ เขาก็คงจะหงุดหงิดแหละ ผมก็เข้าใจแหละว่าผมเชิงมั้ง เขาบอกว่าเขาอยากเล่นเชิง แต่ผมเล่นไม่ได้นะครับ ผมไม่ไม่ค่อยเชิงนะครับ ผมเชิงไม่เป็นนะครับ เขาบอกว่าเขาก็อยากเล่นแบบไอ้พวกแนวเดินยิงยืนรออะไรพวกนี้เชิงไฮไฮไลท์ แต่ว่าไฮไลท์แบบยิงหัวแต่เป็น เป็นแนวเชิงอ่ะ ผมไม่แน่ใจผมเล่นไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยไม่รับ อันนี้ก็หัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เชิงหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยผมก็ย่อให้ตลอดเลยนะ อ่าต่อต่ออันนี้อันนี้ นี่เกมไวหน่อยนะครับ มาปุ๊บผมก็สุยิงแล้ว สุ่มยิงไปงั้นก็โดนนะครับ อันนี้ก็โคตรตื่นเต้นเลยนะผมบอกเลย มือสั่นเลยนะครับ แต่ว่าเกมห้าเกมสี่นี่ผมก็เริ่มชิวๆแล้วเพราะว่ามันมันเริ่มได้ยิงแล้วอ่ะดูดูเขายิงผมนะผมผมก็ไม่ได้อะไรนะเขายิงผมนะนี่ตึงนะครับจังหวะนี้ตึงนะเออตึงโอ้ยขอโทษด้วยนะครับ ขอขออนุญาตด้วยนะครับ ที่แบบว่าเอาเอาอะไรมาลงแบบนี้นะครับ แต่ว่าคือคุณบอกว่าผมรอเดี๋ยวผมเปิดแชทให้ดูก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็อยากรู้จริงๆว่าผมรอจริงหรือเปล่า อ่า อันนี้เกมนี้ผมก็แตกนะ เขาน่าจะหงุดหงิดอย่างหนึ่งคือเขายิงหัวผมไม่โดนแล้ว น่าจะยิงโดนหัวแหละแต่มันขึ้นสังหารนะครับ แล้วเขาคือเกมนี้คือเล่นนับนับหัวนะครับ ไม่นับไม่นับสังหารนะ ไม่นับเกมไม่นับเกมนำนะครับ นับนับแค่หัวนะครับ มันน่าจะขึ้นสังหารแหละ เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
First blood.
แล้วเขาก็แสดงอาการนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยิงอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้ถือนะครับ ผมก็เล่นตามเกมนะ ผมเริ่มหวั่นนะ อันนี้เริ่มหวั่นละ เริ่มเริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ยเฮียมันเริ่มยิง แล้วผมก็เริ่มเริ่มเอ๋อนะ เริ่มหวั่นหวั่นหน่อย หาไม่เจอเนี่ยช็อตนี้ผมหาไม่เจอ หาเขาไม่เจอนะ อ่า
First blood.
ผมนึกว่าออกมาอีกทางนะครับ มันก็เลยจบเลยครับ โดนยิง ต่อไปผมก็รวบรวมสตินะ ใครที่ถึงว่าจะ ใครที่เคยเล่นเดิมพันก็จะรู้นะครับว่าอาการเป็นยังไงนะครับ ตอนยิ่งเขายิ่งเกมนำอ่ะเขาเขานำเราโหยิ่งแบบโคตรสุดอ่ะตื่นเต้นชิบหาย อันนี้ปืนผมลั่นสองเม็ดนะ อันนี้ผมเชิงหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ย
First blood.
ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมเชิงก็ขอโทษด้วยนะครับ คนที่อันนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับ คนที่ผมเล่นด้วยนะ อ่าต่อต่อต่อ อันนี้ก็เกมไวนะครับ เกมไว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเชิงไม่เชิงนะครับ ผมก็ยิงตามสเต็ปผมนะ ผมเล่นสเต็ปอย่างนี้ ผมก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ
First blood.
อ่า ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่า ขอบคุณครับ เอ้ย ยังดี ยังดี เออ เดี๋ยวผมไปเปิดแชทให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดแชทให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เชิงอะไรเนี่ย เล่นเชิงรอสแนปอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดอันนี้อยู่